ฟัง Club Friday ดู
ดีที่สุด
Club Friday นะแล้วเบนจะรู้ว่าเบนโชคดีขนาดไหนที่ได้
ใช่
อ๋
ผู้ชายแบบนี้มา
จริง
อ
จริงๆค่ะ
จริง
อืม
คำที่พี่พูดเนี่ยคือเรื่องจริงเลยนะพอเบนออกกลับมาทำงานแล้วเวลาเบนเจอพี่ๆในวงการเรานี่แหละจะมาบ่นเรื่องสามี
มันจะมีปัญหาอะไรเต็มไปหมดเลย
บ่นเรื่องสามีอันนั้นอันนี้มาฟังแล้วเราก็โอ้ยฉันโชคดีแล้วเนาะ
อืม
จริงๆแล้วฉันโชคดีนะเนี่ย
มากด้วย
<laughs> ก็ใช่ค่ะเราก็มานั่งแล้วก็อ๋อจริงๆนางก็เป็นคนดีนะก็รักอยู่แหละแต่ว่าพูดพูดไม่เป็นไงเราเป็นคนพูดไม่เป็น
<laughs>
แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
เออมันมีบางคนค่ะที่ที่เรารู้สึกว่าเราได้รักแท้แล้วไง
ดี
แต่เราดูแลเขาเป็นแค่ของตาย
อ่าใช่
อุ้ยช่องไว้นะลูกคำเมื่อกี้
อะไร
แต่ของตายมีลมหายใจนะ
โอ
อ่า
้
ค่ะ
เจ็บได้ร้องไห้เป็น
โอ
นะคะ love love มิกคุ้มแม้มาออกรายการพี่
้ย ดีไหม
คุ้มที่สุดในโลกคุ้มที่เก็บไว้ห้าปีสุด
เออ
ก็รักแหละเออ
กราบขอบพระคุณนะครับ
คนที่บอกว่าพูดไม่เก่งพูดไม่เป็นวันนี้ต้องพูดสักหน่อยละเป็นโอกาสดีผ่านมาห้าปีกลับมานั่งตรงนี้คู่กันอีกครั้งหนึ่งอยากบอกอะไรกับเขา
ต้องขอบคุณพี่ที่รอจริงๆอันนี้เป็นซีเรียสนะเพราะรู้สึกว่าถ้าไม่รออ่ะมันก็คือจะไม่มีคำว่าครอบครัวสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมันจะไม่สามารถทำให้หัวใจมันกลับมาเหมือนเดิมได้ถ้าเขาทำจริงๆมันไม่มีวันลบออกไปจากใจเราได้เลยอ่ะเพราะฉะนั้นก็จะบอกเขาว่าเออขอบคุณนะที่รอแล้วก็รู้สึกว่ามันต้องเป็นการอดทนที่แบบมากมายอ่ะเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องแบบเรื่องความสัมพันธ์ของสามีภรรยาแต่มันเป็นแบบความเป็นห่วงหรือว่าความรักทุกอย่างคือมันคือศูนย์ศูนย์จริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าแบบหลังจากที่คุยกันไปแล้วแล้วก็สิ่งที่เป็นพยายามทำเป็นว่าเขารู้ว่าเป็นแบบแทบจะไม่เถียงเลยอะ <laughs> คือแบบอะไรก็ได้ที่พี่โอเคก็จะโอเคด้วยแล้วก็จะจะพยายาม support เขาในทุกๆเรื่องของการแบบเอออยากทำงานอยากทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยอย่างที่พี่ๆพูดถ้าไม่มีอยู่อะถ้าไม่มีคนนี้จริงๆอะ
อืม
คือเป็นคิดภาพไม่ออกเลยว่าชีวิตมันจะมันจะอยู่ยังไงมันจะเป็นเป็นพ่อที่ดีที่สุดสำหรับลูกๆอะค่ะทุกครั้งที่เสร็จงานกลับบ้าน
อืม
เบนไม่เคยโทรตามแม้แต่ครั้งเดียวเขาก็พยายามเต็มที่ที่จะต้องดูแลเราและลูกคนเดียวโดยที่เราไม่ทำงานเลยแล้วก็รู้สึกว่าเขาเหนื่อยเยอะแล้วอะไรเงี้ยก็ขอบคุณที่แบบทั้งทำงานหนักแล้วก็กลับมาเป็นพ่อที่ดีของลูกแล้วก็แบบอดทนในเรื่องที่เบนแบบละเลยไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะพยายามดูแลให้ดีที่สุดแล้วก็เชื่อว่าพ่อน่าจะรับรู้แล้วว่าแม่แบบพยายามเยอะมากที่จะแบบทำให้พ่อมีความสุขเนาะรักนะ
อืม
เออ เห็นไหมพี่ว่าตั้งแต่นี้นะ เวลาที่มิกน้อยใจอ่ะไม่ต้องไปนั่งดูคลิปตอนแต่งงานแล้ว
ครับ
อันนั้นนานมากแล้ว
เปลี่ยนใหม่
มาดูวันนี้
เน้นดูคลิป Club Friday
<laughs> ดูคลิป Club Friday Show
เนี่ ย
ดูคลิป Club Friday แทน
นะ ค่ะอ่ะมิกบ้าง
จริงๆแล้วมิกก็ต้องขอบคุณเขาเหมือนกันครับ ครอบครัวเขาต้องพึ่งที่เขา
ค่ะ
แต่เขายอมหยุดทุกอย่างเพื่อที่จะมามีครอบครัวกับเราและเลี้ยงลูกเรา
อืม ค่ะ
เขาก็คือคนสำคัญที่สุดในชีวิตของมิก พอกับลูกๆเขาคือ
อืม
ตัวการสำคัญที่ทำให้มิกขยัน และมิกอยากเป็นคนดี เราอยากทำให้ลูกและเขาภูมิใจ
คุ้มไหมคะ
นะ
มารายการนี้คุ้มไหมคะ
คุ้มมากครับผม
ต้องพูดคำนี้
ครับ
โถหมดกันแมดบอยของฉัน
จริงไปหมดแล้ว
วันนี้ถ้าใครได้ดูนะเพื่อว่าเราจะหันกลับไปกอดคนข้างๆเราได้แน่นขึ้น
และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนอกเหนือจากนึกถึงกันและกันเขานึกถึงลูกอยู่ตลอดเวลาด้วยเช่นกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นลองมาฟังลูกๆพูดถึงคุณพ่อคุณแม่กันดูครับ
จริงเหรอ อ๋อจิ๋ว
เปิดครับ พ่อ พักผ่อนเยอะๆนะคะ แม่ด้วยนะคะ พ่อมิก็ทำงานเยอะแม่ก็ไม่ได้นอนมาหกปีเลยให้พ่อแม่นอน สุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ หนูรักพ่อแม่นะคะ ปิมรักพ่อแม่นะคะปิมจะตั้งใจเรียนแล้วก็จะช่วยเลี้ยงน้องนะคะ
โหแค่นี้ก็ดีใจ
ไปแอบถ่ายตอนไหน
<laughs> แค่นี้ก็ดีใจเลย